แบคโตเซล 3001 ตัวนี้นะคะ ขจัดคราบไขมันหมดปัญหา ท่อตันท่ออุดตันเนาะ ตัวนี้อยากจะบอกว่าเราใช้แล้วรู้สึกชอบมากๆเลยเนาะ ตัวแรกนะคะเราก็เอาลงที่อ่างล้างจานเลย เพราะว่าตัวนี้เนาะจะรู้สึกว่าเศษอาหารไปตกค้างที่ท่อค่อนข้างที่จะเยอะเลย บางทีก็รู้สึกว่ามันอุดตันมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ราดน้ำลงไปค่ะ จะรู้สึกว่าท่อระบายง่ายขึ้นจริงๆ ต่อไปนะคะเราก็ไปเปิดห้องน้ำกัน เราก็ราดลงที่โถส้วมนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้โถส้วมระบายดีมากเลยก็กดน้ำลงเลยค่ะ หลังจากนั้นก็มาท่อค่ะ ท่อระบายน้ำตรงนี้นะคะ เทบีบๆลงไปนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ราดน้ำลงไปตามเลยค่ะ จะรู้สึกว่าน้ำไหลง่ายแล้วก็สะดวกคล่องมากๆเลย ใช้ดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ แบคโตเซล 3100 ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะ ทางนี้ก็ขอตัวก่อน บ๊ายบาย